สบายดีป้าลุงพอๆกับสองของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ปลาตะชวนหมักบวบเฮา ชวนผักเฮา หมักบวบหมักน้ำกำลังงาม มื้อนี้สิ พากันแก่น้ำลงไปเฮือนใหม่กับน้องขีดป้าลุงเอ้ย เด้ น้ำ สิแก่ลงไปไว้เฮาสิ เจาะ บ่อ เฮาสิ เอิ้นว่าทางกอกบ่ลงไปบ้านเฮา อันเฮาสิเจาะบ่อบาดาลบ่ลง เจาะบ่อบาดาลไว้ใช้อยู่เฮือนเฮาอยู่นา ส่ำนี้บ่พอดอกส่ำนี้ หากมื้อนี้นะบ่ได้ เจาะดอกบ่ลงไปมื้อนี้เป็นวันศีลวันพระก็เลย บ่ได้เจาะ สามพุ้ยนี่ก็บ่พอแล้ว เฮาก็สิ เอาลงไปอีกบ่ลงไป ใส่รถไถนาลงไป นี่
ปะลุงสวัสดีปะลุงสุขสุขคนส่งสุบอน
กำลังสิแก่ลงบ่ลงเลย
แมน
แก่น้ำลงนา ใส่ไถนาเอาเองเลย โอ้ โห น้ำไปสักอย่างนะ ไปหาหมอก่อนกันหานะ
แมน ไปลงไปแล้วไปลงเลย โอ้ เราก็จะได้ขี่รถนำหลังไปลงเลย พอกันทีเทียงนาไปลุงไปลุงฮอดแล้วไปลุงเลย
กำลังค้นน้ำลงไปลงเลย
แมน ฟู
สวัสดีปะลุงอีกตัวหนึ่งที่มา ค้นมาไหว้บอนที่ เจาะบ่อบาดาลปะลุงเลย
แมน
สบายดีป้าลุง สามสามสามพุ้ยนี่บ่พอเลยสามถัง
ต้องเอาเพิ่มไปลุงเลย โอ้
เบิดไปแล้วหนึ่งกระพูย
เบิดไปแล้วหนึ่งกระพุ้ย
ถังใหญ่ ถังอันนี้เขาจะเอาขามมาจากฝั่งไทยเลยถัง
อ๋อ
มาขายทางฝั่งลาวถังละร้อยบาทเออถังละพันบาท
สีต่างกันเลย
เห็นเขาจะเอาขามหยุดท่าสนุมานอยู่
แต่เก่าน่ะถังเล็ก มาแล้วถังเล็กเอามาเข้าที่นี่ยัง
แม่น
ถังยาง
แดดแห้งแห้ง ฝนตกแดดออก
ยืมถังเจหกมานำไปเลย ยืมถังเจหกมาถังหนึ่งของเราก็มีสี่ถังแต่ว่าใส่น้ำอยู่เฮือนน้ำ
แม่น
อ๋อมืออื่นตักไปใช้เลย พูดหมองพูดหมองไว้
เด้ในห้องน้ำเลย ในห้องน้ำก็เต็ม
พูดหมองพูดหมองไว้แล้วก็ตักเอา
แล้วเขามันเบิดถังนะเขาจะเอาไหม ขณะก็เห็ดได้ในบริเวณอย่างไร
บอลลง
ไปขังนะติ มันไก่เลย มันเหี่ยนะมันว่าเขาแก่ลงมาบ่ได้ปิด
แม่น
บ่มีฝาปิด
บ่มีฝาปิด
ปกติมันเป็นถัง ถังล้อ
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมันเขาเจ้าบอก หรือถังยังไง อยู่แถวแถวบอนเขาเจ้าปลูกยางพารา หรือถังน้ำกรดบ่จ๊ะ ถ้าพูดแต่ว่าเอาขามมาแต่ไทยถังแม่ตาซื้อถังละพัน
แพง
ในเฮือนมีสองถังรู้ไหม
สี่
สี่บ่
สี่
อ้าวสี่บ่ ค่าน้ำกินบ่
ถ้าน้ำกินอันหนึ่ง ในของเจ้าตกกลาง
อืม โอ้เหือย่อยเหือยังละบ้าน
<laughs> เริ่มฮอดแล้วไปลุงเอ้ย บ่พอป้าลุงเอ้ยยังสิได้ไปเอาอีกป้าลุง
เอาเกียมไว้ไปลงให้มืออื่นเขาก็จะได้เจาะเด้
แม่น
สิเจาะบ่อบาบ่อบาดาล
แม่น
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่กับแม่ใหญ่หลายๆเด้อที่สิเจาะบ่อบาดาลให้ลูก
แม่นต้องขอบ
ใจพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่หลายๆเด้อเนาะ
แม่ต้องขอบ
ขอให้พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะ
ขอบใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ที่
ตลอดไป
แม่น
ที่โจน้ำให้อัน
ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ
ลูกนี่มัน
่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ บ่แห้งปานใด
แม่น ถ้าบ่มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ช่วยก็บ่ได้ป้าลุงเอ้ย เบิด
ไปรถกลับเมื่อ
เพิ่นว่า อ่านไว้ว่าหกทางว่าซั่นบ่ลง
แม่น
ปลาตัวหักทางนี่บ่เต็มจ้ะ ได้ไปหิวเรื่องเขาก็หิวเอาอาหารเด้ ในห้องน้ำนำมาใส่ สามถังบ่ลงแต่ว่ายังบ่เต็ม จังซี่
ป้าลุง ตักในนี้ต่อป้าลุงเอ้ย
มาตักเอาน้ำในห้องน้ำลงเลย
เอาข่าวถ่าดิ
แม่น น้ำก็บ่ได้มีหยังน้ำอันน้ำฝนตกมาใส่เลยป้าลุงเอ้ย
น้ำฝนตกมาใส่
แม่น
เอาเปลี่ยนกัน ผู้หนึ่งหิวผู้หนึ่ง ตัก น้ำนี่ยังหลายหลายนี่
โอ้
มือมือเนี่ยอ่าเขาก็สิตักอันนี้แหละ ได้เป็น
น้ำ
แม่น
พูยสองพูย
โอ้หลายเติบเด้
เบิ่งป้าลุงสิให้เบิ่ง
ตอนนั้นก็มี
น้ำก็ขุ่นอยู่ป้าลุงเอ้ย
แม่น้ำมันนี่ก็ได้ที่เขาเจ้าจอ
แม่น
เพราะว่าปกติเขาเจ้าเอาน้ำพายไปได้เห็น น้ำพายเพราะว่าน้ำได้ยันได้ใต้มันมันใส่ได้ได้หลาย
แม่น อ๋อ
มันน้ำพายผัดยากเลย
นี่
ทางยากตามคณะ แต่มาหาผู้ที่เหียบเลย
เอา
<laughs> บ่ฮอดเถียเบิดเลย โอ้ เลิกเติบบ่ปะตะ
เลิกเตะบ้าตอนนี้มันใส่ บ่อนี่มันใส่บ่อนี่มันขุ่น
ถ่วมบ่
มื้ออื่นกับบ่อนี่เอาสิเอาไม้เกาะเอา
อ๋อถ่วมบ่บ่าวตะนี่นะ
ฮะ
ลงไปถ่วมบ่
เข้าถ่วมแล้ว
<laughs>
สามสี่เกาะคุยยัง
ลุงเบิ่ง
เขาก็สิตักน้ำออกก่อน
ทางนี้เป็นผู้หิวลงไหม
แม่น
น้ำเบิดสุดท้ายจังเฮ็ดท่อลวงจากนั้นเขาก็สิได้ถมดินลงมา
โอ้
น้ำฝนมาตกเต็มห้องน้ำเลย
แม่นหากห้องน้ำยังบ่ทันเฮ็ดดอกปะลุงเอ้ยยังบ่ทันมีหยัง
ปลูกหญ้ากับท่านแล้วท่านปลูกไว้มันนี่ปลูกบ่ได้มันนี่ เอามาปลูกบ่ได้มันนี่ วันพระวัน
แม่น
วันพระเอามาปลูกบ่ได้
ป้าเจ้ายังหลายอยู่ฮะนี่
หญ้าเฮาก็อ้อม เดินเฮือนอยู่ไปลุงเอ้ยยังแต่ข้างพุ่น
เดี๋ยวว่ามีแค่ น้ำยังก่อน ยังหลายเติบ ได้คืน
ป้าด
น้ำ
กินมาเลยบัดแล้ว
ยังหลายเติบ
โห ว่าตาสิวไปต่อไปลุงเอ้ย
สุดท้าย
โหสุดท้ายอะซะ ไปลุง
พักกันพักผ่อนกินน้ำจักหน่อยจึงพักกันมื้อปะลุงไอ้บัดนี้
แม่นสวัสดีปะลุง
เพื่อย่อยสา
เฮือย่อยสะว่าตะว่า
ไปน้ำมาแล้วคิด
เอาน้ำเย็นลงมานำปะลุงเอ้ยพักกันกินน้ำแล้วก็พักกันมื้อบัดนี้ และปะลุงมาหานี่เรามีขอลาและปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ในเด้อปะลุงเด้อพอกันคลิปหน้าสบายดี